หา การหลุดพ้น แต่ไม่ระลึกถึงที่พึ่ง เพราะฉะนั้นก็การเข้าถึงพระรัตนตรัย ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยนะโยม เพราะปกติเราคิดว่าการเจริญสติเจริญปัญญาเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่เข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นก็ ถึงแม้จะพวกเราปฏิบัติ แนว ใดๆก็ตาม ปฏิปทาทุกประการ เราต้องตั้งอยู่ยืนอยู่ ที่รัตนตรัย เป็นหลักเป็นที่พึ่ง เป็นที่ปลอดภัยของเรา